การแยกตัวประกอบพหุนามกำลัง3มีวิธีไหนที่ทำให้มันเร็วและง่ายมีอยู่ครับเราเรียกมันว่าวิธีการจัดกลุ่มไปดูกันครับ เรามาเริ่มแยกตัวประกอบพหุนามกันเลยนะครับจากโจทย์นะครับน้องจะเห็นว่านี่คือพหุนามกำลัง3นะฮะหรือพหุนามดีกรี3นั่นเองมีอยู่เทคนิคหนึ่งนะครับที่เรามักจะใช้ในการแยกตัวประกอบพหุนามกำลัง3ก็คือการที่จัดกลุ่มครับหรือภาษาอังกฤษคือ grouping พี่จะขอจัด ตัวนี้กับตัวนี้มาดูซิว่าจะเกิดอะไรขึ้นดูดีนะครับข้างหน้า x กำลัง3เนี่ยก็คือเลข1ข้างหน้าลบ x ก็คือลบ1ถ้าพี่เอา1ตั้งหารด้วยลบ1เกิดอะไรขึ้นครับ มันก็ได้ลบ1จำตัวเลขนี้ไว้นะครับอัตราส่วนเป็นลบ1ข้างหน้า x กำลัง2คือ3ไม่มี x ก็คือลบ3จับมาหารกันเอา3ตั้งหารด้วยลบ3 3หารด้วยลบ3ก็คือลบ1เห็นอะไรไหมครับเฮ้ยอัตราส่วนมันเท่ากันนะถ้าอัตราส่วนมันเท่ากันแปลว่าเราสามารถจัดกลุ่มแบบนี้ได้ก็คือเอาตัวแรกสุดไปคู่กับตัวที่3และตัวที่2ไปคู่กับตัวที่4ได้ครับคำตอบออกมาได้แน่นอนจริงๆแต่ย้ำนะครับว่าถ้าอัตราส่วนไม่เท่าจับกลุ่มไปก็ทำต่อไม่ได้พี่จะเอา x กำลัง3นะครับ จับคู่กับลบ x จับคู่กับลบ x ใส่วงเล็บเอาไว้ แล้วพี่ก็เอา 3x กำลัง2นะครับ 3x กำลัง2จับคู่กับลบ3ครับพอจับกลุ่มกันเสร็จแล้วปั๊บช่วยหน่อยได้ไหมใส่เครื่องหมายบวกบางคนไม่ใส่มันกลายเป็นเครื่องหมายคูณไม่ได้นะครับ x กำลัง3ลบ x นะครับมีอะไรเหมือนกันมี x เหมือนกันครับเราดึง x ออกมาข้างนอกได้เลยเนาะก็จะเหลือ x กำลัง2ลบ1นะครับ 3x กำลัง2ลบ3มีอะไรเหมือนกัน มีเลข3ครับเราดึง3ออกมาได้ครับข้างในก็เหลือ x กำลัง2ลบ3พอดึง3ไปก็เหลือลบ1สังเกตว่า2กลุ่มนี้มีอะไรเหมือนกัน มี x กำลัง2ลบ1แล้วมันจะเป็นแบบนี้ตลอดเลยครับถ้าน้องแยกจัดกลุ่มถูกคราวนี้ครับเนื่องจากมันมี x กำลัง2ลบ1เหมือนกันพี่จะดึงออกมาข้างนอก มี x กำลัง2ลบ1แน่นอนนะครับ พอดึงแล้วปุ๊บเหลืออะไรครับ กลุ่มข้างหน้าก็จะเหลือ x ตัวเดียว ข้างหลังก็จะเหลือบวก3ตัวเดียวครับ ยังไม่จบ ไอ้ก้อนนี้ยังแยกต่อได้เพราะว่า1ตัวนี้ก็คือ1กำลัง2หน้ากำลัง2ลบหลังกำลัง2มีสูตรว่าหน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลังเห็นไหมฮะแล้วก็มี x บวก3ข้างหลัง เสร็จแล้วสำหรับคลิปนี้นะครับก็สรุปไว้กันเป็นเทคนิคการจัดกลุ่มนะครับจำไว้นะครับว่าให้อัตราส่วนของตัวเลขข้างหน้าเท่ากันสามารถจัดกลุ่มกันได้ครับเนื้อหาคณิตศาสตร์ในช่วงชั้นม.3 เข้มข้นและยากกว่าม.1 ม.2 เป็นอย่างมากถ้าจำสูตรได้และใช้สูตรเป็นทำได้แน่นอนครับซึ่งรวมแล้วมี13บทครับอยู่ในคณิตศาสตร์ม.3 ทั้ง2เทอมเลยทั้งหมดนี้นะครับพี่โบมีคอร์สออนไลน์นะครับพี่โบสอนครบหมดทุกบทและน้องๆสามารถเข้าไปทดลองเรียนฟรีได้ที่ opendurian.com/m3all นอกจากวิชาคณิตศาสตร์ที่พี่เทอร์โบสอนนะครับยังมีวิชาภาษาอังกฤษ วิทยาศาสตร์ ซึ่งเป็น 3 วิชายอดฮิตนะครับที่น้องๆสามารถเข้าไปทดลองเรียนฟรีได้แล้ววันนี้ แล้วพบกันในคอร์สนะครับ